สวัสดีค่ะ พบกับปนินกันอีกแล้วในช่วงข่าวเร็วมารั่ว คราวนี้ปนินขอพาทุกคนไปดูเกมสุดดราม่าที่อิตาลีกันสักนิดนะคะ เป็นคู่ระหว่าง เอ ซี milan กับ torino ค่ะ ในเกมนี้คาร์ลอส บาก้าเหมาคนเดียว สาม ประตูรวด ช่วยให้ milan เป็นฝ่ายเฉือนชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง แต่ไฮไลท์สำคัญที่สุดของเกมนี้อยู่ในช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายค่ะ ทีมเยือน torino มีโอกาสตีเสมอจากลูกจุดโทษ แต่ว่าเป็นจีจี้ดอนนารุม่าผู้รักษาประตูอนาคตไกลวัยกระเตาะของ milan เป็นผู้ปฏิเสธโอกาสสุดท้ายในการตีเสมอของทีมมาเยือน เรียกได้ว่าขโมยซีนคาร์ลอส บาก้ากันไปเลยทีเดียว ถึงขณะที่ซินิซ่า มิไฮโลวิชโค้ชของ torino และโค้ชเก่าของ milan เมื่อฤดูกาลที่แล้วได้ออกมากล่าวถึงดอนนารุม่าอย่างติดตลกว่า
ปีที่แล้วกูไม่น่าให้โอกาสแม่งลงเล่นทีมชุดใหญ่ของ milan เลย ถ้ากูรู้ว่าวันเนี้ยแม่งจะมาเซฟจุดโทษลูกทีมกูเนี่ย แม่ง
ก็แหม ปั้นมาเองกับมือ สุดท้ายมาทำกันได้ลงคอขนาดนี้ มันก็น่าน้อยใจแทนมิไฮโลวิชจริงๆไหมครับ สำหรับเทปนี้ปนินคงต้องขอตัวลากันไปแล้ว แล้วเทปหน้าปนินจะพาเพื่อนๆไปดูความเคลื่อนไหวของทีมไหน อย่าลืมรอติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย